อยากกลับไปง้อ อยากไปขอโอกาสแฟนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ลองดูนะคะเผื่อจะได้โอกาส <laughs> ทำผิดสักสองครั้งอาจจะให้อภัยได้เนาะแต่ถ้ามันถึงขั้นที่สามครั้งที่สี่มันก็ทำให้บรรยากาศมันไม่ดีอะขอ clarify กันเนี่ยเห็นไหมมีหนึ่งคนอาจจะใช้คำพูดที่รุนแรง อาจจะทะเลาะกัน มีฝีปากกล้านะคะ ซึ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเสียความรู้สึก ก็เป็นไปได้ Queen of Swords อาจจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาข้องเกี่ยวในความสัมพันธ์ ชาวธาตุลม แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นมือที่สามนะไม่ใช่ คุณอาจจะต้องระวังคำพูดกันหน่อยในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนหนึ่งที่พูดตรง พูดแรง พูดแบบไม่เกรงใจอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้คนมีคู่ระวังนะคะ ความสัมพันธ์อ่ะคราวนี้มาดู Oracle เนี่ยจะบอกอะไรคุณ เดือนมิถุนากองที่3 Turn อะไรนะตายละนะคะหมอก็สายตาสั้น Turn on your heart light Reflect on a time when you experience love ให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ อันนี้นะไพ่บอกนะคะ ถ้าคุณมีประสบการณ์ความรักเก่าๆอ่ะ คุณก็เอามาใช้เป็นบทเรียนสำหรับประสบการณ์ครั้งนี้นะคะ เอามาแก้ปัญหาได้นะ เอาบทเรียนเก่าๆ เรียนรู้จากบทเรียนเก่าๆ เพื่อมาทำให้ความสัมพันธ์ณปัจจุบันของคุณดีขึ้นนะ Have patient patient ออกเสียงเป็น patient ป่ะ Have patience love is patient and kind always ให้คุณมีความ เดี๋ยวนะ เปิดดิกอีกแล้วนะคะ จำคำนี้ไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ จำคำนี้ไม่ได้แป๊บนึง IENCE ความอดทนหรือเปล่า นั่น ใช่จริงด้วย ออกเสียง patient นะคะ ความอดทน จงมีความอดทนในความสัมพันธ์นี้ ไหนๆก็เป็นคู่กันแล้วเนาะ อดทนนะคะ ให้นึกถึงวันที่คุณรักรักกันปานจะกลืนกิน กว่าจะได้มาเป็นแฟนกัน กว่าจะได้มาเป็นคู่กัน กว่าจะจีบกันได้นะคะ แล้ววันนี้คุณมีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน อาจจะหึงหวง อาจจะคิดไปเอง ให้คิดถึงวันที่แบบยังไม่เคยมีเขาอยู่ในชีวิตแล้ว แล้วคุณก็ไปตะเกียกตะกายจีบเขาเข้ามาเนี่ยนะ ให้คิดถึงวันนั้นเนาะ <laughs> ไม่รู้จะให้คำแนะนำยังไง อ่ะ Oracle มาค่ะ ก็ไม่เคย คือไม่เคยมีแฟนยืดยาวเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ชีวิตคู่ มันเป็นยังไง แต่ว่ามันต้องอดทนนะคะ ช่วงหนึ่งของการเป็นแฟนกันอ่ะ มันก็เหมือนสมมติว่าเราเคยเป็นแฟนกับใครอ่ะ ถึงคุณจะไม่ได้ถึงขั้นอยู่กินแต่งงาน แต่ในช่วงระยะเวลาที่มันหมดโปรโมชั่นแล้วอ่ะ ถ้าเรามีปัญหากันหรือทะเลาะกันเนี่ยนะคะ ให้คุณจำไว้ว่ามันจะต้องมีคำว่าอดทน อดกลั้นเกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์เนาะเราก็ไม่ใช่ผู้รากมากดีจะ